บรรทัดรองสุดท้ายคำสุดท้าย กอละมุซันนิฟุเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา dan bahawasa yang maujud dengan tabiat itu terhenti ia yang maujud dengan tabiat atas ada syarat มีเงื่อนไขอยู่บน Terhenti มีความเกี่ยวโยง ia yang maujud นั้น atas ada syarat บนการมีเงื่อนไข นี่อะไรนี่มุซอนเนฟจะบอกอะไรนี่ก็คือ เนื้อเรื่องวันนี้ต่อจากเมื่อคืน ที่บอกว่า เป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะทำด้วยอิละและด้วยตอบีอะห์ เข้าใจนะ จากทั้งหมด5ที่เป็นไปไม่ได้นะ ทำด้วยtergagah ทำด้วยละลายทำด้วยลูปอและทำด้วยอิละและทำด้วยตอบีอะห์นั่นจำให้ดีนั่น อันสามอย่างนู้นอธิบายแล้ว เมื่อคืนนั้นก็อธิบายข้อสุดท้าย อิละ อธิบายแล้วว่าไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อคืน คืนนี้ทำด้วยตอบีอะห์นะ Bahawasanya ini tabiat ni ที่มีข้อแตกต่างระหว่างอิลัตกับตอบีอะห์มุซอนเนฟก็ได้อธิบายแล้ววันนี้ก็เข้าตอบีอะห์ Dan bahawasa yang maujud dengan tabiat itu และแท้จริงสิ่งที่มีด้วยตอบีอะห์นั้น ภาษาบ้านเราเรียกว่า มีด้วยธรรมชาติ ทางที่มันเป็นไปไม่ได้นะที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ แต่นี่จะมุซอนเนฟจะขยี้คำว่าตอบีอะห์ให้เราเข้าใจ Terhenti ia yang maujud เกี่ยวโยง ia สิ่งที่มีสิ่งที่maujud atas ada syarat บนการมีเงื่อนไข Dan ketiadaan mani' และไม่มีมานะและตรงนี้หมายถึง beserta dengan ketiadaan mani' หมายถึงมีเงื่อนไขพร้อมกับไม่มีมานะมานะคืออะไรคือสิ่งต้องห้าม นั่นคือมานะ อะไรสิ่งต้องห้าม ดูต่อไปนะครับ Seperti เช่น api ไฟ Bahawasanya tiada mengangus ia แท้จริง tiada mengangus ia ไม่ทำให้เผาไหม้ ia api นะ ไฟจะไม่เผาไหม้ melainkan เว้นแต่ dengan syarat ด้วยมีเงื่อนไข syarat ที่ว่าคืออะไรล่ะ menyentuh จะต้องไปกระทบไฟ ไปถูกมันต่อมันจะทำปฏิกิริยาให้ไหม้ ถ้าไฟอยู่ตรงนู้นเราอยู่ตรงนี้ จะไหม้อ่ะ ไหม้ไหม นั่นคือสาระของการเผาไหม้ สาระของการ mengangus ก็คือ menyentuh dan ternapi basah นะ dan ความหมายมะอียะห์นะ dan beserta พร้อมกับไม่มีความเปียกชื้น Basah นี่แหละคือมาเนะ สิ่งที่ป้องกันไม่ให้เกิดการเผาไหม้ เลยบาซอนี่เป็นมาเนะ เลยสิ่งที่มายุดเกิดขึ้นคือการเผาไหม้การเผาไหม้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสาระmenyentuhและไม่มีความเปียก นั่นเขาเรียกว่ายัง mengada dengan tabi'ah เข้าใจทีนี้นะ ไม้ ก็คือสิ่งมายุด ไฟก็สิ่งมายุด แต่การเผาไหม้เนี่ยจะเกิดขึ้น ต้องมีสองเงื่อนไขหนึ่งจะต้องไปกระทบ สองจะต้องไม่เปียก เลยเกิดการไหม้ขึ้นมา ซึ่งการที่อัลลอฮ์จะสร้างไหม้ไม่ได้อัลลอฮ์ต้องทำไฟ ให้ไปกินและอัลลอฮ์จะต้องขจัดความชื้นออกไปก่อน ไม่ใช่อย่างนั้น การกระทำลักษณะแบบนั้นก็เรียกว่ากระทำลักษณะตอบิอะห์ เป็นไปไม่ได้ เพราะแท้จริง สิ่งไฟก็อัลลอฮ์สร้าง ไม้ก็อัลลอฮ์สร้าง การเป็นจุนของไฟ การเป็นจุนของไม้เป็นขี้เถ้าของไม้อัลลอฮ์นั่นแหละทำอีก นั่นคือฮะกีกะฮ์ แต่ที่มุศอนเนฟจะบอกนี้เป็นการบอกการสร้างด้วยตอบิอะห์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Maka barang siapa iktikadkan และแล้วผู้ใดก็ตาม iktikadkan เชื่อศรัทธายึดมั่น bahawa sesuatu itu ยึดว่าแท้จริงสิ่งสิ่งหนึ่งนั้น memberi bekas dengan ilat ส่งผล สร้างผลงานนะคำว่า memberi bekas สร้างร่องรอยขึ้นมา dengan ilat ด้วยเหตุ เมื่อคืนนั้นอิละกับมาลูนะที่มุซอนเนฟได้ยกตัวอย่าง นิ้วกับแหวนนั่นเมื่อคืนนั้น Atau dengan tabiatnya, tabiat sesuatu ก็คือ atap daripada ilat หมายถึงตักดีรกะลาม Maka barang siapa mengiktikadkan bahawasanya sesuatu itu memberi bekas dengan tabiatnya. Nah takdir kalam dengan tabiatnya, tabiat sesuatu, yakni dengan zatnya, dengan zat suatu. ใครไปยึด ว่าสิ่งหนึ่ง สามารถสร้างผลงานด้วยสาเหตุสิ่งหนึ่งสามารถสร้างผลงานด้วยตอบีอะห์ด้วยธรรมชาติของมัน Maka tiada khilaf pada kufurnya, kufur barang siapa. Na'udzubillahi min zalik. และแล้วไม่khilaf อุลามะในความเป็นกาเฟรของคนนั้น นี่แหละคือชีริกตัวจริง และถามว่าในใจเรามีไหมแบบนี้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะเรารู้ดีทุกอย่าง ให้เป็นให้ตายคืออัลลอฮ์ให้เปียกให้แห้งคืออัลลอฮ์ให้ติดไม่ให้ติดคืออัลลอฮ์ เราไม่ตั้งภาคีเด็ดขาด เลยในหลักอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ปลอดกับคำว่าชิริก แต่คนที่ยังไม่รู้จักตูฮันไปโยนชิริกให้กับอะห์ลิสซุนนะห์ ทำน้ำยาซีนชิริก ดู <laughs> ไปเยี่ยมกูโบวาลีชิริก มาเอ้ยนายอินดู ไม่เข้าใจชิริกตั้งแต่ต้นนี่ ตั้งแต่ต้นยังไม่เข้าใจที่ชิริกแต่ไปแจกชิริกเพื่อนแล้ว นี่นายอินดูจริงเนี่ยคือยุคอาคิรซามานมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ถ้าว่ามีใครบ้างคนที่เป็นอยู่ในแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไปยึดว่าสิ่งอื่นสามารถ ให้คุณให้โทษเหมือนอัลลอฮ์ ไม่มีสักคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะพูดปานูปานี้นะแค่พูดเป็นอัสบาบุลอาดีเราไม่ใช่ฮะกีกาต เลยพวกเราปลอดภัยจากคำว่าชิริก แต่ถ้าท่านไม่รู้จักตูฮัน ยากนะที่จะปลอดภัยจากคำว่าชิริก นั่นแหละเขาบอกให้เรียนรู้ให้รู้จักอัลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์เพราะอะไรล่ะ โอ้น่ากลัวนะ Maka tiada khilaf pada kufurnya, pada kufur barang siapa. เห็นไหม Tiada khilaf หมายถึงอะไรล่ะก็หมายถึงอิจมะเลย ไม่ว่าอุลามะคนไหนต่างฮุกมกุฟรแล้วคนนั้น ถึงข้างนอกจะรูปลักษณ์มุสลิมก็ตามแหละ แต่ข้างในนั้นไม่ใช่มุสลิมแล้ว นี่แหละครับว่าจะสำคัญมากน้อยแค่ไหนเรื่องอะกีดะห์พี่น้องคิดดูเอาเอง เพราะแท้จริงเรา ต้องการความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ไม่ใช่ความโปรดปรานจากมนุษย์ มนุษย์ถ้าเราพอใจปั๊บเราดีทันทีแหละ ในขณะที่เราไม่ใช่ดีนี่แต่พอมันพอใจเรามันก็ว่าเราดีทันทีแหละนี่คือมนุษย์ แต่ถ้ามันไม่พอใจวันไหน เราไม่ดีทันทีต่อเราดีแค่ไหนเราก็ไม่ดีนี่คือมนุษย์ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราทำดีเราคือคนดีถ้าเราทำชั่วเราคือคนไม่ดี นั่นคือความอาเดลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่มนุษย์สมัยนี้ไม่ใช่ มันเล่นพรรคเล่นพวกเหมือนกับยิวไง ยิวถ้าตระกูลมันพรรคพวกมัน ชั่วแค่ไหนเลวแค่ไหนมันดีอยู่ตรงนั้นแหละ และในยุคสมัยปัจจุบันจำนวนไม่น้อย มนุษย์ที่เป็นมุสลิมเรานั้นเอานิสัย ยาฮูดมาใช้ แต่ปากพูดสุนนะสุนนะสุนนะ มันน่าเขกหัวอะไรคนปานนั้น เลยเราเป็นคนอย่าหลงกลตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ Dan barang siapa iktikadkan และผู้ใดก็ตามยึดเชื่อศรัทธาอีก bahawasanya memberi bekas dengan kuat Nyo kelima แท้จริง ส่งผล ทำให้เกิดร่องรอย memberi bekas dengan kuat ด้วยพลัง power yang dijadikan dia kan kuat ที่ถูกสร้าง kuat นั้น oleh Allah Ta'ala ด้วย Allah Ta'ala padanya pada suatu คนคนหนึ่งไปยึดว่าที่ให้ไหม้นั้นไม่ใช่ตัวไฟและแต่ความร้อนที่อยู่ที่ไฟ ที่อัลลอฮ์สร้างความร้อน ให้กับไฟ ทำให้เกิด การเผาไหม้เป็นจุนเป็นขี้เถ้าขึ้นมา นี่ไม่ใช่แค่พูดนะคือเขายึดอย่างนั้นเลย นั่นเขาเรียกว่ายึดว่ากุวะที่ยาดีด้วยอัลลอฮ์ที่สิ่งนั้นส่งผล Maka iaitu fasik lagi mubtadi'. คนนั้นเป็นฟาซิกบาปใหญ่ ยังไม่ใช่กุฟรนะเมื่อกี้กรณีเมื่อกี้กุฟร ด้วยอิจมาอุลามะ แต่กรณีที่สองนี้ฟาซิกฟาซิกด้วยกอบหมายถึงบาปใหญ่ ฟาซิกุน ถ้าฟาซิดด้วยตัวดาล หมายถึงอะไรฟาซิดด้วยตัวดาลหมายถึงมุรตัดดุน หมายถึงตกมุรตัดเลยศาสนาเสียหายแล้ว แต่ถ้าฟาซิกด้วยกอบ ศาสนายังมีแต่มีบาปติดตัวแล้ว Lagi mubtadi' อีกทั้งเป็นคนมุบตะดิเป็นคนที่มีอะกีดะห์ที่เป็นบิดอะห์ นั่นมุบตะดิ มุบตะดินี่มาด้วยอิสมฟาอิล มุบตะดิอุน เป็นคนที่มีอะกีดะห์ ใหม่ เป็นอะกีดะห์ที่ไม่มีในสมัยนบี เป็นอะกีดะห์ที่ไม่มีในสมัยซอฮาบะห์ นั่นเรียกว่าอะกีดะห์ บิดอะห์อะกีดะห์มุบตะดิ เหมือนกับอะกีดะห์ที่อัลลอฮ์มีมือมีตาอัลลอฮ์อยู่บนนู้นบนนี้นะ นั้นทั้งมุบตะดิ ทั้งหนักกว่าฟาซิกจนอุลามะหลายหลายท่านฮุกุมอีมานใช้ไม่ได้ทีเดียว เรื่องมุบตะดิอิจมะอันนั้นอิจมะเลยแหละ Dan pada kufurnya kufur barang siapa และในกรณีกุฟร nyo barang siapa ที่อิติกอดแบบนั้น itu นั้นkhilaf มีอุลามะ ทัศนะที่แตกต่างkhilaf นี่คือแตกต่าง บางอุลามะว่ากุฟรเหมือนกรณีแรกนะ อุลามะที่สองว่าไม่มาต่างกันยังไม่กุฟร เมื่อมีkhilaf อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ เป็นผู้ตัดสินในวันอาคิเราะห์ ทีนี้ถ้าเกิดอัลลอฮ์ตัดสินเป็น มุบตะดิ ไม่กุฟรเราก็ถูกโยนลงนรกวันหนึ่งก็ สักวันหนึ่งจะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่แหละสักวันหนึ่งก็ออกมาเข้าสวรรค์ต่อ แต่ถ้าเกิดอัลลอฮ์ตัดสินกุฟร ลงนรกอาบาดันอาบาดาอาบาดันอาบาดานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ทีนี้จะทำยังไงให้เราปลอดภัย ก็อย่ามีอากีดะห์แบบนี้อุลามะจะได้ไม่ต้องขิลาฟบนหัวเรา เข้าใจไหมในที่นี้ อัลลอฮ์เกี่ยวกับวิชาฟิกนี่เราก็กลัวแล้วอุลามะขิลาฟบนหัวเรานี่เราก็ไม่อยากให้ขิลาฟแล้ว แล้วเราจะยอมให้อุลามะขิลาฟบนหัวเราเรื่องอากีดะห์ โอ้ไม่เอานะอูซุบิลลาฮิมิซาลิกแล้ว <laughs> โอ้น่ากลัวน่ากลัว อ๋อเลขหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านนะเลขหนึ่งข้างบนนั่นอ๋อเหรอเพลินจัง วกไปดูเลขหนึ่งข้างนอก <laughs> อัลลอฮฺอักบัร ฮะ มันสนุกอ่ะ นี่คือฟาริดอ นั่นแหละเลยโต๊ะครูบางคนนะ หมดแล้วเริ่มต่อ เอาใหม่หมดแล้วเอาเริ่มต่อ ทั้งที่กิตาบอื่นแทนนะตัวแต่พอฟาริดอไม่เปลี่ยน สุดยอดจริงๆเลย คือแบบมันไง แต่นี่เราจะทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเราสอนแค่เวลาเดียว ได้เป็นหนังสือเล่มอื่นไหม <laughs> หมดแล้วก็คือหมดเลยแล้วเล่มนี้นี่เล่มอื่นต่อแล้วไง
เข้าอันนี้
และผมเชื่อนะถ้าใครติดตามเรียนอุซูลกับผมอินชาอัลลอฮ์คนนั้นจะมีความกระจ่างชัดด้านอากีดะห์ อินชาอัลลอฮ์แหละ คือไม่ใช่เราเก่งแต่เราบอกท่านได้อย่างชัดเจน ดูเลขหนึ่งข้างบนนะครับ กาลูฮูบะฮวาซอ sesuatu Artinya arti bahawa sesuatu sesuatu daripada hamba Allah Ta'ala ก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งจากบ่าวของ Allah Ta'ala dan daripada segala sebab yang beradat ก็คือคนคนหนึ่งเอติกอ sesuatu เนี่ยให้bekas ส่งผลเนี่ย ไม่ว่า sesuatu daripada hamba Allah ไปยึดว่านายดอลลอฮ์ให้ไข้ให้เป็นให้ตายให้ไข้ให้หายนายยูนุสให้เป็นให้ตายให้ไข้ให้หายให้รวยให้จนให้อ้วนให้ผอม Atau dan daripada segala sebab yang beradat และจากบรรดาสาเหตุที่เป็นอาดัต segala sebab yang beradat เหยียบหนามไม่รู้สึกเจ็บ อาดัตสาเหตุเพราะใส่รองเท้าบูท แต่มันดันไปยึดว่ารองเท้าบูทนี่แหละ ทำให้มันปลอดภัยจากหนาม ไม่ได้ยึดอัลลอฮ์ พอกินข้าวอิ่มมันก็ยึดว่าข้าวนั่นแหละทำให้มันอิ่มไม่ได้ยึดอัลลอฮ์ พอดื่มน้ำโอ้ดับกระหายมันก็ยึดน้ำนั่นแหละทำให้มันดับกระหาย นั่นเรียกว่า daripada segala sebab yang beradat เข้าใจนะ Seperti api เช่นไฟ Pada menghanguskan ยึดไฟในการให้เผาผลาญ ไม่ใช่อัลลอฮ์ทำให้เป็นจุน ไฟได้ทำ Dan air pada memuas dahaga แล้วก็ยึดน้ำในการดับกระหาย memuas dahaga pada memuas dahaga ในการดับกระหาย Dan pisau และก็ยึดมีด pada melukakan ในการสร้างบาดแผล ยึด แต่ถ้าพูดมันไม่ผิดนะอัสบาบุลอาดี วะอาตัยนาฮุมินกุลลิชัยอินซะบะบะ ไว้เป็นพูดตามอาดัตอัลลอฮ์ไม่เอาโทษแต่อย่าไปยึดอาดัตมาเป็นอากีดะห์ แต่นี้ไปเอาอาดัตมาเป็นอากีดะห์ นี่แหละที่อุลามะบอกว่าเลขหนึ่งเมื่อกี้ว่า คนคนนั้น เป็นกูฟร dengan tiada khilaf เข้าใจนะ อะไรนะ นั่นแหละ เป็นกูฟรdengan tiada khilaf คือไม่ต้องสงสัยเลยอุลามะไหนๆก็ว่ากูฟร นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เมื่ออุลามะมติกูฟรวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็ตัดสินตามมติอุลามะนั่นแหละทำไมล่ะเพราะมติอุลามะมันก็คือการรับรองจากนบี และนบีใครเป็นคนรับรองอัลลอฮ์รับรองอีกทีหนึ่ง แล้วอัลลอฮ์จะตัดสินนอกนั้นยังไงล่ะ เพราะนบีกล่าวว่าลาตัจตะมิอุอุมมะตีอะลัดดอลาละนบีกล่าวว่าจะไม่ลงมติจะไม่อิจมะด้วยอุมมัตของฉันบนสิ่งที่งมงายบนสิ่งที่ผิดพลาด เราเลยได้การฟัตวาจากโต๊ะครูทุกท่านที่เราเรียนมาว่า อัลลอฮ์จะตัดสินสิ่งที่เป็นอิจมะวันอาคิเราะห์ ตัดสินตามนั้นแหละไม่ออกจากนั้นแม้แต่น้อย เพราะอิจมะ เป็นสิ่งที่นบีการันตีว่าถูกต้อง จากสาเหตุนั้นแหละเลยในศาสนาของเราห้ามฉีกอิจมะเพราะอะไรล่ะ ไม่อนุญาตเด็ดขาดฉีกอิจมะกี่อะไร แต่คนสมัยปัจจุบันไม่รู้เรียนกันมาอย่างไร ฉีกเป็นว่าเล่นอิจมะ เอาตามที่ตัวเองชอบนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ผมเรียนกับผม อย่าไปฉีกอิจมะเด็ดขาด อุลามะอิจมะยังไง เอาตามนั้น อย่าไปฉีกเด็ดขาด เพราะอุลามะสมัยก่อนนะอิจมะจริง ไม่ใช่อิจมะสัปปะลังเคคนยุคสมัยนี้ ประชุมที่เดียวกันเห็นเพื่อนยกมือ อายเพื่อนก็ยกด้วย สนับสนุนเพื่อนยกด้วย แต่อุลามะโรเขาอยู่แต่ละประเทศแต่ละเมืองสอนลูกศิษย์ ต่างหากกันแต่ฮุกกลมที่สอนเรื่องนั้นเหมือนกันนั่นคืออิจมะ เลยอิจมะของคนปัจจุบันคิดว่ามติในที่ประชุม ยังจะใช้ไม่ได้ก่อนถ้าผิดหลักศาสนาวาญิบต้องทิ้งมตินั้น ถ้าเกิดวันหนึ่งมีหมู่บ้านหนึ่งมีผู้นำก็สับปะลังเคสับบุรุษก็สับปะลังเคฝรั่งก็มาเสนอว่าอย่าทำการอาซานและเสียงดังผมช่วยมัสยิดเดือนละแสน ทีนี้ประชุมโอ้เห็นด้วยเห็นด้วย ซอฮะ <laughs> มตินั้นใช้ได้ ใช้ไม่ได้ ทำไมล่ะขัดกับหะดีษนบีที่ว่าอิซาฮะดอรติศอละฟัลยุอัซซัลละกุมอะฮะดุกุมนบีบอกให้อาซานแต่คุณเห็นแก่ตัง100,000ไม่ให้อาซาน ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะ อย่าบ้าไปตา <laughs> เพราะคนสมัยนี้เห็นตังไม่ได้เลยแหละอ๋อเหรอเห็นตังแล้วตาโล่ อ๋อเหรอน่ากลัวจริงๆนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เนี่ยก่อนดาจาลจะออกนั่นแหละ เราก็หลงทางแล้วบางส่วน คนของเราบางส่วนนั่นแหละ ตามสมุนดาจาลไปแล้ว วันที่ดาจาลออกนั้นแหละที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่าคนไม่ตามดาจาลน้อยเหลือเกิน เพราะตอนดาจาลออก ไม่มีอาหารจะกินไม่มีน้ำจะดื่ม เลยคนตามดาจาลจำนวนเยอะมาก ขนาดสมุนดาจาลออกมา เรายังมีอาหารกินนะมีน้ำให้ดื่มนะ บางคนตามสมุนดาจาลซะแล้ว กี่เลยนะ และนับภาษาอะไรตอนดาจาลออกไม่มีอาหารกินยิ่งแล้วใหญ่เลยที่นั่น นี่คือความชั่งใจนับสูของเราเราไม่สามารถควบคุม ศีลธรรมเราต่ำไป เรานึกอย่างนี้กันแล้วกันนะ ในแต่ละวัน รายได้เราก็มีเงินเดือนเราก็มีของในบ้านอาหารเยอะแยะในตู้เย็นก็เต็มเปี้ย แต่พอวันเลือกตั้งหาเบอร์5มาให้ 2,000 มึงอย่าลืมนะ อย่าลืมนะเบอร์5นะ อยู่กัน10 คนในร้านน้ำชา เขาให้คนอื่นคน 2,000 2,000 2,000 พอถึงคิวเราเขาไม่ให้ใจเรารู้สึกยังไง ไอ้หานี่กูหาใสหาแสบมันมึงเงิน ถ้าเขาให้แล้วเราเอาทันทีเลยเรารู้ไหมนั้นฮารามรู้ คุณอดอยากเหรอที่คุณจะต้องกินของฮาราม ไม่ได้อดอยากแต่นับสู่ ปานั้นแม่บางดารัก นี่คือความจริงนะครับที่พูดเนี่ย จนกระทั่งชาวบ้านพูดเป็นติดปากเลยเพราะผู้นำทำเป็นตัวอย่าง เงินไม่มากาไม่เป็น นั่นคือความจริงนะ เงินไม่มากาไม่เป็น จะบ่งบอกอะไรไม่ถึงว่าถ้ามึงไม่ให้ตังกูกูไม่ใส่มึงพูดอย่างเงี้ย <laughs> พูดภาษาชาวบ้านนั่นเงินไม่มากาไม่เป็น ถ้าให้500ยังลังเลนะ จะใส่ดีไม่ใส่ดี ถ้าให้ 1,000 ยิงลูกโดด ถ้า 3,000 ถึงโกรธกูก็ใส่ให้ <laughs> นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกน่าเอ็นดูสมัยปัจจุบัน อัลลอฮ์ เงินนี่ อันตรายจริงๆ นายดอลลาร์เนี่ยละ ทะเลาะกับเรามา10 ปีแล้ว ทีนี้พอลงสมัครดอลลาร์ลงสมัครหาได้หาแท้ไหมนะกูหาใส่ไหมมัน พอถึงเวลาเลือกอีก2 วันจะเลือกตั้งดอลลาร์มาหาเรา เอ้ยท่าน ให้ท่านกินน้ำชาสัก 3,000 โอ้ได้ตนแน่นอนดอลลาร์กินแล้วตอนแรกเราหาได้หาแท้ไหมดูแต่ อ๋อเหรอเงินนี้มันอันตรายจริงๆเลย โอ้ได้ตนแน่นอนบางเลยได้ตนแน่นอนนี่ <laughs> โอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงๆนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก Dan yang rajihnya, yang rajih kau ไม่ถึงเก่า yang rajih นะ yang rajihnya nyo ni nyo kau เกาอุลามะ Ketiadaan kufur คือไม่เป็นกุฟร สำหรับกรณีที่สองคนที่ยึดว่า กุวะที่อัลลอฮ์สร้างที่สิ่งนั้นแหละ นะทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นมา เกาอย่างรอเจที่น้ำหนักมากกว่าจะฮุกุมยังไม่กาเฟรแต่ปาซิกแน่นอนมุบตะเดะมุบตะเดะแน่นอน ได้แล้วเหนื่อยแล้ว เลข2ก็ไม่อ่านพรุ่งนี้เลข2ข้างนอก